ตอนฝึกซ้อมอ่ะหลายๆคนอ่ะอาจจะคิดว่าเราอ่ะต้องซ้อมให้เก่งก่อนซ้อมให้เก่งก่อนแล้วค่อยไปลงสนามทีเดียวซึ่งในความเป็นจริงอ่ะไม่ใช่นะคือในความเป็นจริงถ้าเป็นเด็กซ้อมอ่ะโอเคคุณทำได้ถ้าเป็นเด็กซ้อมที่คุณทุ่มเทเวลาให้ประมาณทุกวันอ่ะกับการซ้อมแบดอ่ะโอเคคุณทำได้แต่ถ้าคุณเป็นวัยทำงานใช่ปะด้วยที่คุณไม่ได้ต่อเนื่องพอที่สามารถแบบฝึกซ้อมได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเลยต้องตีเกมไปด้วยก็คือหลายคนอาจจะคิดว่าตีเกมอ่ะมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงสำหรับการฝึกซ้อมนะก็คืออาจจะทำให้ท่าอะไรผิดปกติท่าที่เคยซ้อมมาไม่ได้ใช้แต่ในความเป็นจริงอ่ะไม่ต้องไปคิดเยอะหรอกจริงๆถ้าเราคิดอะไรได้เราก็ใช้ณตอนนั้นอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราซ้อมมายังไงใช่ปะถ้าเราไม่ลองเอามาใช้เลยอ่ะเราก็จะทำไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นการซ้อมของเราก็จะเสียเปล่าไปเลยถ้าเราซ้อมและเราตีเกมไปด้วยอ่ะมันจะทำให้เราพัฒนาได้เร็วขึ้นมากเอาจริงๆอันนี้จากที่สอนหลายๆคนมานะก็คือเราเปรียบเทียบเลยว่าคนที่ซ้อมอย่างเดียวพัฒนาการเป็นยังไงกับคนที่ซ้อมด้วยและตีเกมไปด้วยเป็นยังไงก็คือเหมือนคนที่ซ้อมและตีเกมไปด้วยอ่ะจะอยู่ในสนามมากกว่าเพราะฉะนั้นพัฒนาการเขาเลยเป็นไวกว่าถ้าไม่เป๊ะไม่เป็นไรค่อยๆปรับไปค่อยๆปรับไปจนกว่าเราจะได้แต่ถ้าไม่รู้ว่าจังหวะไหนควรปรับจังหวะน็อกลูกไงจังหวะน็อกลูกอ่ะควรปรับลูกที่สุดเลยควรปรับท่าตีควรปรับอะไรมากที่สุดควรปรับจังหวะในการตีให้เป็นแบบที่ซ้อมเฉยๆแต่ถ้าในเกมจริงเราทำไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียส ใช่ไม่มีอะไรแค่อยากให้คนที่ซ้อมมาเอาไปใช้จริงๆบ้างโอเคไม่มีอะไรแล้ว